ระหว่างทางมีแต่ต้นไม้สูงเรียงราย และเถาวัลย์ที่พันกันแน่นคล้ายกับม่านขัง พอเดินจนถึงทางโค้งสุดท้าย บ้านหลังหนึ่งปรากฏอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน เป็นบ้านไม้ทรงไทยสองชั้นเก่าๆ ตั้งอยู่กลางที่ดินกว้าง ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่และวัชพืชขึ้นรก พระมหาชาญเดินขึ้นบันไดอย่างระมัดระวัง เมื่อถึงชานบ้านท่านก็เอ่ยเสียงเรียกเบาๆว่า โยมนิมนต์พระมาลานะครับ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีการขานรับ ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าหรือเสียงคนในบ้าน ทุกอย่างเงียบงันอย่างประหลาด ท่านเดินต่อเข้าไปด้านใน เห็นข้าวของในบ้านยังจัดเรียงเป็นระเบียบเหมือนมีคนอยู่อาศัย หม้อข้าวยังวางอยู่บนเตาแก๊ส น้ำในขันเย็นๆเยือกและใสสะอาด ท่านเดินตามกลิ่นธูปอ่อนๆที่โชยมาจากห้องด้านใน เมื่อเปิดประตูเข้าไป ท่านก็พบร่างของหญิงสูงวัยนอนอยู่บนเสื่อข้างโต๊ะหมู่บูชา ท่านยิ้มอย่างอ่อนน้อมแล้วเดินเข้าไปใกล้ จึงเห็นชัดว่าหล่อนหมดลมหายใจไปแล้ว ผิวซีด มือแข็ง ดวงตาปิดสนิทอย่างสงบ แต่ที่ประหลาดกว่า